ยอมออกจากบ้านทำตามฝันเป็นดารา เปิดลิสต์ 7 นักแสดงขัดใจพ่อแม่เข้าวงการ พิสูจน์ตัวเองจนพ่อแม่ยอมรับเป็นตัวท็อป 1. แซม ยุรนันท์พระเอกสุดหล่อตลอดกาลอย่างแซม ยุรนันท์เมื่อครั้งสมัยยังเป็นหนุ่มหล่อใสวัยรุ่น ในตอนนั้นแซมได้ถูกชักชวนเข้าวงการบันเทิง แต่ด้วยความที่คุณพ่อของแซมนั้นไม่เห็นด้วยที่แซมจะเข้าวงการบันเทิง เพราะกลัวว่าจะหลงระเริงด้วยความที่แซมเป็นคนที่ชัดเจนในเหตุและผล ในเมื่อคุณพ่อไม่ชัดเจนแบบนี้ทำให้แซมต้องออกจากบ้านมาเผชิญโลกทั้งๆที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ออกจากบ้านเพื่อเดินตามความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ 2. เบลล่า ราณี ย้อนกลับไปช่วงมัธยม ความน่ารักสะดุดตาของเบลล่าเป็นเหตุให้โมเดลลิ่งเข้ามาทาบทามไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณา แต่ในตอนนั้นเธอปฏิเสธไป เพราะคุณพ่อคุณแม่รู้สึกเป็นห่วงยังไม่อยากให้ลูกสาวคนเดียว เขามาทำงานในสายบันเทิง อยากให้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวมากกว่า เริ่มต้นจากงานโฆษณาประมาณ 10 ตัว หลังจากนั้นโชคชะตาก็ทำให้พานพบกับผู้ช่วยของเอ–ศุภชัย ศรีวิจิตรแน่นอนออร่าของเบลล่านั้นเข้าตาแมวมองมือฉมังอย่างจัง สเต็ปต่อมาก็เข้ามา cast กับทางช่อง 3 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด 3. ปันปัน สุทัตตาได้รับคำสั่งโดยตรงจากคุณพ่อให้ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทในต่างประเทศทำเอานางเอกสาวขวัญใจวัยทีนปันปัน สุทัตตาอุดมศิลป์ถึงกับออกอาการกลุ้มอกกลุ้มใจหนักมากโดยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตอนนี้ค่อนข้างเครียดเนื่องจากมีความรู้สึกว่าอยากจะทำงานก่อนอีกทั้งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีงานเข้ามาเยอะจึงไม่อยากเสียโอกาสแต่สำหรับเรื่องการศึกษาเธอเองก็ไม่ได้อยากขัดใจคุณพ่อเพราะถึงยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเรียนต่ออยู่ดี 4. วี วีรภาพอยู่ในวงการบันเทิงเกือบจะ 20 ปีแล้วสำหรับพระเอกวีรภาพสุภาพไพบูลย์ที่เริ่มต้นจากการรับบทพระเอกในละครเรื่องแรกกว่าจะรู้เดียงสาเมื่อ 18 ปีก่อนจนมาถึงตอนนี้เจ้าตัวได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครและเล่นละครไปด้วยเจ้าตัวได้โพสต์อินสตาแกรมย้อนรำลึกไปเมื่อครั้งเริ่มเล่นละครเรื่องแรกกว่าจะรู้เดียงสาซึ่งตอนนั้นเพียงอายุ 20 ปีส่วนการแสดงนั้นเจ้าตัวยอมรับว่ามันยากมากเล่นไม่ได้เลยกดดันหนักจนต้องไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำอีกทั้งครอบครัวยังไม่สนับสนุนเพราะอยากให้เป็นวิศวกรมากกว่ามาเต้นกินรำกิน 5. เติ้ล ธนพลแม้จะโด่งดังติดลมบนทว่าเขากลับใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ค่อยมีข่าวหวือหวาเหมือนนักแสดงคนอื่นๆแต่ก่อนที่จะมาเป็นดารานั้นทางบ้านของหนุ่มเติ้ลก็ไม่สนับสนุนเช่นกันโดยเติ้ลได้เปิดใจว่าแรกๆที่บ้านไม่สนับสนุนเลยกับการที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องขึ้นรถเข้ากรุงเทพมาคัดเลือกงานต้องขึ้นรถมาถ่ายละครแบบนี้ที่บ้านไม่ชอบที่บ้านอยากให้เป็นข้าราชการเพราะครอบครัวผมเป็นข้าราชการหมดเลยด้วยความที่ว่าผมเป็นลูกคนเดียวเขาเลยปล่อยให้ผมทำทุกอย่างที่ผมอยากทำ 6. ไนกี้ นิธิดลทางครอบครัวของไนกี้มีกิจการขายแก๊สหุงต้มโดยส่วนตัวนิธิดลมีความชื่นชอบทางด้านการทหาร ครอบครัวเองก็ให้การสนับสนุน จึงตัดสินใจสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร แต่สอบไม่ผ่าน หลังเรียนจบมหาวิทยาลัย จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างจริงจัง ท่ามกลางการไม่เห็นด้วยของพ่อและแม่ที่อยากให้ทำงานอย่างอื่นมากกว่างานด้านวงการบันเทิง 7. นัททิวไผ่ทอง หรือนัท V13 จากรายการ True Academy Fantasia ที่ได้รับการโหวตให้กลับเข้ามาในเกมใหม่ จนในที่สุดก็สามารถคว้าแชมป์เป็นสุดยอดนักล่าฝันได้ตามโผ ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้ พ่อแม่ของนัททิวไม่ค่อยจะสนับสนุนสักเท่าไหร่ เพราะก่อนที่จะเข้าประกวดรายการนี้ พ่อแม่ไม่สนับสนุน พอได้เข้ามาก็เริ่มไฟเขียว เริ่มสนับสนุนบอกให้ทำเต็มที่